กั้งตัวที่หนึ่งนะคะ กั้งตัวใหญ่มากดูนะคะ ยังสดอยู่เลยค่ะกับเกาะน้ำแข็งมันแน่นเลยค่ะ
ยกมาทั้งทะเลจริง
ตัวใหญ่มากอ่ะ
โอ้
โอ้ย อันนี้สายหอย
น่าจะดีนะ
นี่ผมเริ่มหนักแล้วนะ
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นวางไหม
เดี๋ยวจะเริ่มหนักนะ
เอาหอยไว้ในชามนี้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงหนวดมัน
ลา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่ในช่อง LetmesayHi Channel นะคะ วันนี้นะคะสถานที่ก็ดูแปลกตาใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตก
อ่างเก็บน้ำครับ
เอาใหม่เลย ค่ะแล้วเราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยลานค่ะ ที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และเรานะคะก็เลยคิดว่าเราอยู่เชียงใหม่เนี่ยแต่ว่าทุกคนนะคะอยากที่จะทานอาหารทะเลนะคะ แล้ววันนี้เราก็เลยมาแคมปิ้งกันที่นี่พร้อมกับสั่งอาหารทะเลมา1กล่องค่ะ กล่องนี้ราคา 990 บาทนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าในกล่องนี้มีอะไรกันบ้าง เพราะว่ามันคล้ายๆกับกล่องสุ่มค่ะ กล่องที่เราจ่ายเงินให้เขาไปนะคะ แล้วก็บอกไปเลยค่ะว่าพี่ใส่อะไรใส่มาเลยค่ะ ดังนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าข้างในมีอะไรนะคะ เฮ้ย ทำไงต่อวะ
เต่าไหมพี่
เออมีดไหมมีดไหม
ทีมงานขอมีหน่อยทีมงานขอมีหน่อย
นี่มาเร็วมาเร็วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มี ของเอาเลย
ขอกุ้งตัวใหญ่ๆขอกุ้งตัวใหญ่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว จริงๆแล้วการกินอาหารทะเลนะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ มันก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่เรามีเงิน 1 2 3เราจะยังไม่เห็นนะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะเห็นก่อน เพราะว่าเราเปิดจากด้านนี้ อะไรอ่ะ
น้ำแข็ง
กำลังร้อนๆเลย
เรามาดูกัน มาดูแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อันนี้ราคาแบบ
ของใหญ่มาก
990 บาทนะคะ มีอันนี้นะคะอันนี้ก็คือกั้งนะคะ
โอ้กั้ง
นี่นะคะ นี่
โอ้โหมันเป็นตัวเลย
เฮ้ยใครทำเป็นน่ะ
ยังไงก็ย่างนี่แหละ
แย่แล้วว่ะกั้งตัวที่หนึ่งนะคะ กั้งตัวใหญ่มากดูนะคะ ยังสดอยู่เลยค่ะกับเกาะน้ำแข็งมันแน่นเลยค่ะ
นี่มันต้องเป็นแบบนี้ โอ้
แสดงว่าตัวมันอยู่ในนี้แน่เลยแก นี่ค่ะ
ยกมาทั้งทะเลจริง
ตัวใหญ่มากอ่ะ
ถูก
โอ้ย อันนี้สายหอย
อุ้ยนี่ต้มซุปน่าจะดีนะ
อันนี้ผมเริ่มหนักแล้วนะ
เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นวางไหม
วาง เยอะเยอะจนเริ่มหนักนะ
เอาหอยไว้ในชามนี้ไหม
หอยน้อย
หอยน้อย เอาน้ำแข็งลงก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวน้องอยู่ไม่ได้ นี่นะคะ เอากุ้งอยู่ไหน เดี๋ยวหอยจะหายาก ไปก่อน นี่ค่ะ นี่เลย
อืม
ปลาหมึกกล้วยปะ โอ้โหถือว่าแคมปิ้งครั้งนี้นะคะแบบสุดจริงๆเฮ้ยนี่หมึกอะไรอ่ะ
อืม อืม
หมึกอะไรไม่รู้หมึกอยู่ไหน อันนี้กุ้งก่อน
ใส่เข้ามาข้างในก่อนครับ
กั้ง
โอ้ยมันเมื่อกี้มันไม่ใช่ของกุ้งมันเนี่ยเป็นตัวมันอันนี้
อ๋อหนวดมัน
ใช่หนวดเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงหนวดมัน
ลา
ไอตัวนี้เขาขายเราไม่ได้
ตัวอะไร โหตัวโคตรใหญ่
ถ้าแบบ 990 บาทราคาเนี้ยมันให้มาจากที่เทปเก่าๆที่เราไปภูเก็ตอะที่น้องเฟิร์สอะตัวนึงอะไม่ยังราคาแบบเกือบพันเลยนะเว้ย เฮ้ยไม่ใช่ตัวเดียวเดี๋ยวพี่โดเดี๋
โอ้มันเป็นตัวนี้หนวดของตัวนี้
ยวนะ ไม่ใช่แล้ว
โอ้โหสองตัว
ผิดราคาหรือเปล่า
คุ้ม
990
คุ้มมาก
ผิดราคาหรือเปล่า
จริงๆแค่ถ่านในเนี้ยก็คุ้มแล้วนะผมรู้สึกอะ
ใครอยากรู้ร้านไหนนะคอมเมนต์มาเพราะอะไรรู้ป่ะเราพูดออกอากาศไม่ได้เข้าใจไหมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราดังนั้นเนี่ยใครอยากจะรู้ว่าร้านไหนนะคะอยู่เชียงใหม่ลำพูนลำปางนะคะในเขตเชียงใหม่นะคะที่สามารถเดินทางมาได้นะคะคอมเมนต์มาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะบอกใต้คอมเมนต์ค่ะว่าร้านไหนนะคะ ยังมีอีกนะไม่ใช่ว่าหมดแล้วอุ้ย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 นี่อะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยแต่ครั้งนี้แบบโอเค เดี๋ยวน้องเขาจะหนักไปแล้วมันจะเยอะเกินไปอ่ะ ถ่ายให้ดูว่าที่เหลือก็เหลือแค่ประมาณนี้นะคะแล้วก็บวกกับ ตรงนี้อีกนะคะเนี่ยทั้งหมดก็คือ990นั่นเองแต่อันนี้คือกุ้งมังกรนะคะกุ้งมังกรต้องเป็นทะเลใต้เท่านั้นนะคะแล้วดูไซส์นะคะเฮ้ยออฟฟิศเราได้กินกุ้งมังกรว่ะ990มันใช่ไหมเนี่ยร้านนี้นะคะ
ใหญ่มาก
ถ้าสั่งนะคะเขาจะแถม น้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยค่ะ หมดยัง ก็คือว่าเราก็จะมาอยู่ในช่วงที่เราจะมานั่งคุยกันนะคะ ว่าแบบพี่กับน้องเนี่ยมันความสัมพันธ์เนี่ยในระยะไหน นะคะ ที่จะอยู่ร่วมกันแล้วมีสันติภาพมากที่สุดนะคะ แล้วพี่มีความรู้สึกอย่างไรกับน้องนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับน้องนะคะ อะไรขวางหูขวางตาอะไรที่ว่ามันดีนะคะ หรือน้องเองก็สามารถที่จะมี feedback กับพี่ได้ว่าอ่ะและในมุมมองของน้องล่ะมองพี่ว่าอย่างไรนะคะ อย่างเช่นตัวของฝนเองเนี่ยซึ่งห่างจากน้องพลอยเนี่ยประมาณ 15-16 ปีเนาะเราก็จะเหมือนแบบเป็นพี่ที่แบบโตมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในช่วงเวลา 15-16 ปีที่ห่างกันแล้วน้องเกิดมามันเป็นช่วงที่แบบเหมือนเราอะเรียนหนังสืออะจะต้องไปม.4 แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับน้องช่วงเกิดก็เลยไม่ค่อยได้แบบใส่ใจหรือแบบสนใจอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราก็หนักเหมือนกันในช่วงชีวิตที่ต้องเข้าใจเนอะม.ต้นจะข้ามไปม.ปลายอะมันเป็นช่วงแบบยังยุ่งกับเรื่องของตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเวลาไปยุ่งเรื่องคนอื่นว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่แล้วก็เรื่องผู้ชายด้วยก็ที่ยุ่งเนี่ยคือ15 16ไง
อ๋อกำลังแตกสาว
มันก็ มันก็เรื่องมันก็เยอะอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจในช่วงน้องเกิดจะมาสนใจในช่วงที่น้องแบบเรียนจบเพราะรอด่าอย่างเดียว
เออฮะ สำหรับผมนะอันนี้ผมห่างกับพี่ประมาณ13 ปีก็เกือบเกือบเท่าอายุ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะแม่ทำอะไรวะ13
ฮะ
ปี15 ปี
แม่บอกว่าตอนนั้น
สัมภาษณ์แม่วะ
เคยถามแม่บอกว่าหลุด
อ๋อแม่ฉันก็บอกว่าหลุดใช่ละ
เสียใจอ่ะ <laughs> เหมือนผมเลย
ไปนั่งข้างน็อต
หลุดนะ
แม่บอกใช่แม่บอกแม่ฉีดยาคุมไปละแต่ดันหลุดมีมา
ให้มันเต็ม
ประเด็นคือมันนานแล้วไง
มันนานมาก
กูก็ไม่ควรจะมีน้องแล้วไหมวะเข้าใจปะ
คืออย่างผมอ่ะห่างกับพี่ใช่ไหมพี่
มันร้อนไป
มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะในแบบเหมือนอารมณ์ผู้ชายอ่ะเวลาเรามีพี่ชายมันจะเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นพี่ต้องเป็นพี่ที่แสนดีพี่ต้องเป็นพี่ที่แบบคอยนำทางทุกอย่างให้น้อง
แม่มึงเลี้ยงมึงอ่านการ์ตูนเยอะปะ
เฮ้ยตอนเด็กๆอ่านการ์ตูนเยอะพี่
มันมีของเพื่อนเนี่ยพี่เขาก็มีชีวิตของเขาผมวะ
ดูโดราเอมอนดูดราก้อนบอลอะไรเงี้ย แต่จุดเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้พี่คือพี่ชายผมเนี่ยไปเรียนที่กรุงเทพตอนนั้นผมอยู่ประมาณป.3
มันไม่ใช่การ์ตูน
ไปเรียนที่มศวกรุงเทพก็เลยทำให้หลังจากนั้นก็คือทำงานกรุงเทพแล้วก็ห่างกันเลยก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องมันหายไปแล้วก็ในมุมมองบีเป็นลูกคนน้องหรือลูกคนโต
คนเล็กสุดเลยครับ
ที่
ห่าง
คนน้อง
แบบว่าแม่หลุดอะนะเล็กสุดก็
จากพี่กี่ปี
ใช่เล็กสุด
แม่เขาหลุดก็ต้องเล็กสุดเปล่าวะ
เผื่อไม่หลุดอีก
อะไรอ่ะ
แม่ของโอกาสเงี้ยเหรอ
บีห่างกับพี่กี่ปีฮะ
อันนี้ถ้าก็ประมาณจำไม่ได้ตอนนี้น่าจะ10 กว่าปีอยู่มั้ง
เดี๋ยวครอบครัวคุยกันด้วยทุกวันเนี้ย
จำไม่ได้
ไม่ค่อยได้คุยกัน
อ๋อ
คือเอาจริงๆเหมือนกับว่าความห่างของผมกับพี่ชายอ่ะมันห่างกันเกินไปจนเรามีพี่น้องที่อยู่ข้างๆกันด้วยพี่ที่เกิดใกล้ๆ
คนโตกับแกห่างกันเท่าไหร่
ใช่ประมาณ10 กว่าปีอ่ะตอนนี้พี่เขาอายุเป็น30 กว่าๆละ
มันคนละเจนนะเนาะ
ใช่แล้วมันไม่มีความสัมพันธ์กันเลยถึงทุกวันเนี้ยพวกผมก็ยังไม่ค่อยคุยกัน
อืม
เศร้าเหรอ
ร้องไห้แล้ว
เดี๋ยว
เปล่าพี่
ทำไมมาดูแบบ
ดราม่าดราม่าดึงเข้าดราม่าดึงเข้าดราม่า
แล้วกูต้องแบบ
มาเมื่อกี้ได้ยินฝั่งพี่สาวพูดแล้วมาฝั่งน้องสาวมั่ง
ไม่กูถามหน่อยที่นั่งอยู่ตรงนี้มีใครเป็นพี่มั่งนอกจากกู
<laughs>
ทีมน้องหมดเลย
ทีมน้อง
ทีมน้องหมดเลย
ตัดต่อขึ้นอะน้อง
ท่านผู้ชมคะใครมีพี่ในความรู้สึกพี่ที่ห่างจากน้องนะไม่ว่าจะแบบกี่ปีก็แล้วแต่มันความรู้สึกเดียวกันเว้ย
ยังไงพี่
ฮะน้องกูเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เข้าใจปะหรือไม่ไอ้พวกที่แบบมีน้องแล้วเราจะออกไปหาผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วแม่บอกให้เอาน้องไปด้วย มึงเข้าใจอารมณ์ปะคือกูอะต้องพาน้องกูไปด้วย
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่ง
มึงใจเย็นเดี๋ยว
แล้วคือเป็นเทศกาลเบียร์ด้วย แล้วก็แม่บอกว่า
<laughs> เผากันแล้วเผากันแล้วเผากันแล้ว
เราทีนี้พลอยก็บอกว่าเออแบบพลอยไปด้วยได้ไหมแม่ก็บอกไปสิลูก
เฮ้ย เฮ้ยผมรู้มาประสบการณ์นั่งเครื่องบินครั้งแรกของพี่พลอยก็ใช่
<laughs> แล้วก็ไปกับพี่ฝน
มึงใจเย็น
ย่อยไหม
<laughs>
โอเคมาในความรู้สึกของลูกคนเดียวนั่งฟังน้องอาร์มเนี่ยคือลูกคนเดียวรู้สึกไงบ้างตอนเด็ก
ตอนเด็กๆในความรู้สึกของการเป็นลูกคนเดียวนะครับก็รู้สึกดีแต่บางทีก็อยาก มีน้องสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
ขอเปิดจมูกได้ไหมพี่
ทำไมถึงอยากมีน้องไม่อยากมีพี่
คือกูหรือบี
ไม่รู้ไง
คือถ้ามีพี่เหมือนว่าพี่
ก็เลยวางไว้ตรงกลางไงไม่รู้จะใครหรือใคร
พี่ฝนกดพี่ฝน พี่ฝนก่อนก็ได้
มันมีความคิดที่ ยังไงอ่ะเหมือนไม่ลงรอยกันคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะเป็นลูกคนเดียวใช่ไหมก็จะไปเล่นกับพี่ที่เป็นญาติกันซึ่งมันจะพาเราเกเรมากนะครับตั้งแต่จุดประทัดเล่นพลุมีหมดเลย
อืม อืม
แล้วคือบางทีเราอยากมีน้องเพราะว่าเราอยากสอนน้องให้รู้จักการเติบโตหรือว่าสอนน้องในเรื่องต่างๆของการดำเนินชีวิตได้ครับในความรู้สึกผม
อืม อันนี้ความรู้สึกของลูกคนเดียว
ใช่ครับ
อือหือ
อ่ะเรามาถามฝั่งทีมพี่ดีกว่าครับว่า ทีมพี่เนี่ย
กูนะ
เคยรู้สึกแบบไม่ไหวกับน้องไหมอารมณ์ในความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
กูก็ไม่ไหวตั้งแต่มันเกิดแล้วล่ะ ก็คือถ้าจะไม่โอเคกับน้องสุดแล้วเงี้ยคือน้องอะโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบเทียบช่วงอายุเว้ยว่าแบบช่วงอายุของเราอะเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมช่วงอายุในช่วงเวลาเดียวกันทำไมน้องถึงได้ไม่เป็นแบบเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่
น้องถึงทำไม่ได้
ทำไมน้องถึงทำไม่ได้และในช่วงเวลาก็หาคำตอบให้น้องไม่ได้ด้วยนะก็ต้องมาถามน้องอะไอ้เหี้ยไม่ใช่จบรายการกูตบกันนะ
ไม่จบไม่จบเดี๋ยวจบแบบ happy
ไม่จบหรือไง
อ่ะในฝั่งน้องบ้างน้องในฝั่งพี่พลอยมองอย่างไงว่าในเมื่อพี่เขามองแล้วว่าทำไมเราทำไม่ได้เหมือนเขา
อ๋อ กูถือกรรไกรนะ
<laughs> ไม่ตีกัน
พี่พลอยถือซ่อมนะ
ไม่ตีกันไม่ตีกันห้ามตี
อ่ะ
กูถือ
กัน
ในฝั่งไม่คือแบบในฝั่ง
กรรไกรนะ แล้วกูมีมีดด้วย
เรามองว่าค่านิยมมันเปลี่ยนเว้ยอย่างเช่นแบบว่าในยุคของพี่ฝนใช่ปะเฮ้ยอายุเท่านี้คุณต้องประสบความสำเร็จแล้วอายุเท่านี้คุณต้องแบบมีนู่นมีนี่แล้วแต่ในฝั่งของเราอะก็คือแบบเรามาถึงอยู่ในยุคนี้
อืม
เรา จำเป็นต้องมีอันนี้เหรอในเมื่อครอบครัวเราก็มีแล้วแล้วเขาก็เหมือนแบบ support ให้เราได้หรืออะไรแบบนี้
เอาไอ้เหี้ยคิดงี้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ไกลในมือวางก่อนพี่บอลกันไกลในมือ
วาง
ปล่อย
วางก่อน
มีดก่อนวางมีดก่อน
วางวางวาง
เดี๋ยว
วางทุกอย่างวางทุกอย่าง
ไม่คือแบบว่าบางทีอย่างเงี้ยช่วงอายุเท่านี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีอะไรเหมือนสมัยก่อนก็ได้คำว่าอยากมีมันก็อยากมีแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในความพอดีตัวของแต่ละคนการหาเงินได้ของแต่ละคนสมมติว่าในช่วงอายุพลอยตอนนี้พลอยหาเงินได้
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่อยากมีเหรอ
15,000 แต่ในอายุเท่ากันพี่ฝนหาเงินได้ 25,000 พี่ฝนจะซื้อรถมันก็ได้ถูกปะแต่คือของเราอะ 15,000 เราก็ต้องมาคิดเยอะว่าแบบเฮ้ยเราจะทำยังไงดีหรืออะไรแบบนี้เว้ย
ทำไมทีมพี่หันก้างแรงแรงนี่ โอเคอันนี้คือในมุมมองของน้องมุมมองของปอนบ้างปอนรู้สึกไงเคยโดนเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้ไหม
ตกใจตกใจ
โดนเปรียบเทียบเหรอ
มึง
อืม
ถ้า
เดี๋ยวก่อนแม่กูรับไม่ได้เดินออกไปเลย
<laughs> ถ่ายแม่หน่อยถ่ายแม่หน่อย
เพราะแม่เข้าข้างน้องไง
ดูแม่ดูแม่
ในความรู้สึกของเป็นพี่แม่เข้าข้างน้องตอนนี้แม่กูเดินออกไปแล้ว
ในมุมมองของปอนเคยโดนแบบนี้
ของปอนี่ห่างกับพี่แค่2 ปีค่ะก็เลยแบบเป็นคนที่ช่วงวัยใกล้ๆกันแต่ก็ถ้าเรื่องของการที่พี่เขาก็จะมีการพูดว่าเนี่ยเคยผ่านมา
อื ม
เอาลง
ก่อนนะ
อืมอืม
เนี่ยไม่เชื่อหรอแบบเวลาเขา
ขยับมานี่
อืม
สั่งเขาสอนแต่เราก็คิดว่าถึงจะ2 ปีก็เถอะมันก็ห่างกันมากแล้วอะเราก็เจออะไรกันคนละแบบใช่คือแต่ละคนน่ะมันเป็นแบบมันจะเจอสิ่งที่ต่างกันอยู่แล้วไม่สามารถเอาแบบ
แป๊บเดียวเอา อืม
ความเชื่อหรือว่าความคิดของเขามาตีกรอบเราได้ทั้งหมด
อืม ยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะ
อืม
ใช่ๆถึง2ปีอะไรมันก็เปลี่ยนเร็ว
อืม เหมือนรบสตเนี่ยเนาะ
ฮะ
ฮะ
อาเออ
โอ้ย
รถโบราณสตาร์ทตีน
โบราณสตาร์ท
คือของผมอะผมก็เจอบ่อยๆนะถ้าสำหรับพี่คนโตสุดกับผมอะซึ่งพี่คนโตก็เป็นผู้ชายยังไงแล้วในบางสิ่งบางอย่างที่แบบอ่ะพี่คนโตความเป็นผู้ชายเขาจะมีการเล่นเนาะการละเล่นที่แบบเขาเรียก
อืม
การละเล่นการละเล่น
ว่าใจกล้าอะไรเงี้ย
การละเล่น
ใช่คือการใช้ชีวิตที่แบบใจกล้าแบบความเก๋าความอะไรเงี้ยเราที่แบบไม่ได้เป็นเหมือนพี่ชายเงี้ยเราก็อย่า
การละเล่น
อืม
โดนเปรียบเทียบแล้วเราก็จะรู้สึกแบบว่าโดนแซะโดนด่าโดนว่าอะไรเงี้ยว่าทำไมถึงเก่งไม่เท่าพี่ทำไมถึงแบบทำอันนู้นอันนี้ไม่ได้เหมือนพี่เราก็รู้สึกแบบน้อยใจนะแต่ว่าเราก็คิดในแง่บวกว่าเออเรายังทำได้ดีไม่ได้เขาเราก็ต้องพยายามมากขึ้น
อืม
ใช่
ฟังไว้
สุดท้ายนะฮะอ่ะถามคนเป็นพี่
คนเป็นพี่ต้องหนัก
ความห่วงใยของน้องเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละรู้สึกว่ารักและเป็นห่วงน้องมากที่สุดตอนไหน
ตอนไหนหรอ
ฮะ มันต้องมีแหละความรู้สึกของคนเป็นพี่ที่รักและเป็นห่วงน้อง
มันไม่มีไง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแม่เป็นห่วงแล้วก็รักมันอะเยอะพอแล้วอะมันไม่
อ๋อ
อืม
เชิงเป็นห่วงและรักมันเป็นหน่วยที่เหมือนแบบ support มากกว่าว่า
อืม
ตอนนี้มันขาดอะไรยังไง support ความรู้สึกแม่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบคือน้องคนเล็กอะเนาะไอเราอะมันอยู่กับแม่มาก่อนน้องไง
ครับ
ระยะเวลาเนี่ย ตอนเนี้ยมันก็จะแบบเหมือนแบบรู้ว่าแม่กับน้องอ่ะจะคุยกันตลอดเพราะว่าเราอ่ะจะเป็นออกแนวเหมือนแบบดูแลทุกคนในบ้านได้ดูแลตัวเองได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่ก็จะคิดว่าตัวเองอ่ะแก่มากแล้วใช่ไหมแล้วน้องอ่ะอายุมันก็เหมือนแบบยังน้อยอยู่แต่กับเราอย่างเงี้ยแม่จะมองว่าอ่ะอายุก็โตแล้วไม่ต้องไปห่วงมันแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยไม่ค่อยได้ห่วงน้องเพราะสุดท้ายแล้วแม่ก็จะคอย support ไง
โอเคครับยังไงทีมน้องอะในดูแทนทีมน้องแล้วกันคือยังไงก็แล้วแต่เราก็รักแล้วก็เคารพเขาอย่างทุกวันนี้ผมกับพี่ไม่ค่อยคุยกันแต่ก็พยายามหาจังหวะหาความสัมพันธ์หาวันพิเศษแบบเอ้ยวันพ่อนะวันเกิดพ่อวันเกิดแม่ไปกินข้าวด้วยกันไหมอะไรไหมเพื่อแบบว่าอย่างน้อยมีโอกาสกลับมาแบบพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็เหลือกันแค่สองคนพี่น้องประมาณนี้ฮะโอเค ก็ เรา ถึงบทเรามานั่งกินไหมพี่เนาะเราก็คุยกันมาพอสมควรแล้ว
เออ ล้อแล้ว
ก็วันนี้นะครับก็แดกยับไม่นับแคลนะครับสำหรับพี่ฝนแล้วก็กล่องสุ่มวันนี้นะครับกับบรรยากาศดีๆที่ห้วยลานก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมยังไงทีมน้องก็รักพี่ทีมพี่ก็รักน้องนะฮะ
อุ๊ย
เราไม่ตีกัน
อุ้ยอุ้ย
พี่น้อง
น้องไม่ตายนะครับน้องไม่ตาย
อย่าโชว์ อย่าโชว์
ช็อตป้อนป้อนพี่ป้อนน้อง
อยากโชว์ว่าสุกแล้ว
เออ
เออ
ขอหน่อย
ไขว้แขนแล้วก็ป้อน
ช็อตนี้ก่อนจบ
ใช่พี่ป้อนน้องน้องป้อน
พี่ป้อนน้องน้องป้อนพี่
จะป้อนพี่
พี่
เอามีเสียบนะ
ซ่อมพอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามีเสียบ
คือถ้าป้อนเสร็จปิดจับ
จะได้เป็นแหละ
ป้อนเสร็จปิดจบใช่
จบเลย อ่ะ
เก๋ๆ
กูยังไงคู่รักหวานแหววอย่างเงี้ยเหรอ
สายสัมพันธ์พี่น้อง
สารสัมพันธ์พี่น้องเร็วเนี่ยจะได้ปิดกล้องแล้วอ่ะมา
ไม่ต้องป้อน
ไอ้เหี้ยการแสดง
ควายอย่างนี้ด้วย
เร็ว
ค่อย
หอยเชลล์ก็ได้หอยเชลล์หอยเชลล์
ๆมันร้อน
ดูสิ่งที่น้องเลือกให้พี่
จะเอาแทง
ซื้อกล่องสุ่มมาทำไมวะ แต่มือหยิบอะไรมาไม่รู้นะ
อ๋อร้อน
ได้ได้ได้เลิศอยู่เลิศอยู่
อันนี้น้องให้พี่ พี่ให้เห็ดน้อง
ไอ้เหี้ยเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
โอเคมา3 2 1
โอเค
โอ้ย
มันยังไม่เปิดเลย
จบดีๆก็ไม่ได้
เลิ
โอเคครับขอบคุณนะที่รับชมวันนี้ขอบคุณสถานที่ด้วยครับห้วยลานวันนี้นะฮะที่ให้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันโอเคสำหรับ
ศโอเคครับ
EP หน้าเราจะไปที่ไหนครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจาก LetmesayHi นะครับวันนี้ทีมงานของเรารวมทั้งพี่ฝนพี่พลอยและก็ทีมงานตัวน้อยๆนะครับขอลาไปก่อนนะครับ
พลอยเฮเดนะ
ฮะ
ไปตามมาเอา เผื่อใครเจอเทปนี้เทปแรกพลอยเฮเด
เฮเดเฮเด
โอเค
ส่วนอาร์มสังคมออฟฟิศตัวป๊อปเลย
สังคมออฟฟิศนะครับ
โอเคอ่ะปิดกันละลาไปก่อนเราจะได้ไปกินแบบบุฟเฟ่แบบหนำใจสักทีโอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ
สวัสดีค่ะ
ยบ๊ายบาย